พ่อโจ
นั่นมาแล้ว
นี่พ่อโจมาแล้ว
อันเดียวก่อนเนี่ย เมื่อคืนน่ะก็บ่ไปงานอีหลาไปจะมาเสียงเหิบเสียงเหิบ
อย่ามาพ่อเมีย
พ่ออย่ามาก่อนอ่ะอย่ามาหลับสาวแล้ว
มาอะไรมา
ลาเป็นสาวแล้ว
มาก่อนลาเนี่ยมา
เป็นสาวละพ่อแม่มัก
นี่ลูกกำพร้า
มาต่อห้องอัดไม่เพิ่งมาหอดไปใส่เพลงไม่พิสุสายใย
ครับผม
ไอเพลงสาวซ้ำใยใจแตก
โอ้
สาวเถ่าพ่อผู้เบาหน่อยว่าได้
มันกับ
วันที่12 กุมภาพันธ์เด้อครับเด้อ แมนครับปล่อยเพลงใหม่ สันพิเศษสุดสำหรับสาวเถ่าเห็นผู้เบาไว้ละอ่อนว่าได้ ห่วย คนหรือทาสเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ห่าง
รับแล้วเด้อ รับแล้วเด้อเนี่ย
สเปคเลยว่าสัน อ่ะมาลองให้พ่อโจฟังอีกรอบหนึ่งลูกมาพ่อโจมาพอดี
ไม่ใช่เสียสีคือพอ
พ่อโจ
โอ้ยจะมาเบาหลายมันคือ
ปีที่แล้วศรีสะเกษ ปีนี้มาเป็นสาวน้อยจากร้อยเอ็ด
บ่
บ่แมนสิเป็นน้องไทยร้อยเอ็ดแล้วบัดที่นี่ เอาลองฟังมืออาจารย์ขออีกรอบหนึ่งให้พ่อโจฟังดู
ดนตรีมาขอ
ขอบคุณมาหันเพิ่นเอาเงินไปให้502 ใบมาฝากไปให้น้องลำเพื่อนลำแพนเพิ่นว่าเอื้อยได้แล้ว FC เอื้อยนั่นล่ะเพิ่นไปหาอีว่าฝากให้น้องลำเพื่อนลำแพน
ใช่ค่ะตัวหลา
ฝากให้น้องฝากให้น้อง
เอา
ไปอยู่บ่มาขึ้น
เอาไปก็มาเลยเสียงหลาเป็นจังไดนี่
ฮะ
เสียงหลาจนอันนี้
เอา
ไปแล้วเนาะบ่ไปในคนเนี่ยล้านพื้น
โอ้ยเมื่อคืนวันนี้พ่อโจพ่อไปสิ
ร้านอาหารอีสานลำเพิ่น
แล้วใครเป็นผู้จัดการวงเราเมื่อคืนนี้
นี่จ้ะพ่อโจบ่ไป
บ่ฝาก
อีหลาไปงานผู้เดียวตะกี้ไปนั่งไหน
ฝาก
เดี๋ยวนี้พี่น้อง
ไม่ว่าแมนพี่น้องคือลูกสาวเก่งแล้วแมนว่า
จะต้องฝึกฝนไปแล้วลูกพอมีเวียกหลายทาง
เอาวงมีหมดสองวงสามวง
พอมีเวียกหลายมอง เจ้าของก็ต้องปรับตัวเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นว่า
แต่สิให้พ่อน้ำอุ่มน้ำสู้เฮ็ดจังได๋วะจี
เอาแต่ก็สิว่าอันนั้น พ่อลูกคู่บุญสมอง
บ่พ่อเวียกหลายเว้ยพ่อเวียกหลายอยู่
อย่าเว้าดูอย่าทั่วสิลงอีพอเอาอีก
อันนี้เอียงก่อลูกมาจากไสก่อ
ค่ะชื่อน้องจอยค่ะมาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้น้องจอยอาจสามารถมาหัน ได้ฟังแล้วใกล้จะจบพอดีเลยยางขึ้นมาพอดีเอาเพลงไหมลูกเอาเพลงไหม
เพลงไหน
หันได้ฟังหน่อยๆแล้ว
ขอยืนเคียงข้าง
ขอยืนเคียงข้างอายุเท่าไรแล้วลูก
อายุ 23 ปี
23 ปี เรียนอยู่บ่ล่ะ
บ่ไม่ได้เรียนหรอกค่ะ
23 4เขา
23 ปีน้องจอยอาจสามารถเนาะ
พัดเต็ม
มายุ่งเทพบ่ลูก
แม่นค่ะ
มีใครเป็นต้นฉบับมีใครเป็นไอดอล
มีอุ๋งอิงกับน้องฮักเพลง
อ๋อฮะ
มีอุ๋งอิงกับน้องฮักเพลง
เป็นไงบ้าง โอ้ มีองค์หญิงเน็ตไอดอล
ดีใจเอ้ยดีใจจัง ได้ผัวฝรั่งดีใจดีใจ
เอาอาจารย์เพ่งขอยืนเคียงข้าง เห็นพ่อโจยักเทียบ่
พาหนูไปเบิ่งรถเรื่อยอยู่
โอ้อย่ามาจับดักดูท่านี้ติดตามพ่อโจอยู่ประจำพุละเห็นตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านพะนะ FC สาวน้อยข้าหนูมึงพูดพ่อโจมาตลอดติดตามสาวน้อยมักมาตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านพะนะ
ว่าหมายแปลว่างใดคือ
เอาอาจารย์ฟังมึง
คือหาขี้ยากไปเด่น คือบอกขี้นักดนตรี
ที่อย่างขี้นักดนตรี
ว่านักดนตรี อ่ะ น้องจอยจากอำนาจเจริญ
และน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความหักความหวังไว้กับอาย บ่ไหววัน เป็นหุ้นส่วนความฝัน สู้ช่วยกันไปทุกก้าว สุขหรือ เศร้าเป็นหมู่ใจ เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสน รวยหรือจนบ่สำคัญเฮาฮักกัน ก็พอแล้ว
เปลี่ยนไมค์ให้น้อง
ก่อนน้ำกันเด้อค่ะ ได้รับอายน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานท้อนะสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เฮาพบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้พลาดวันยืนบอกให้มีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวันอายากังวลแม้คำพูดอาจคอยรุกรานอยู่ใจไว้ใจกันพูดทางฝันเพื่อวันส องเรา สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าที่ไทยทายฟ้าฟ้าอายุทางนั้นขึ้นหอดกันบ้างแน่บ่น้อเฮ็ดงานเมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจพี่ยังไงซอยบอกรถเด้อน้องสิเฝ้าไปหยิบผ้าเย็นให้สองมือไอ้จ้องใจแน่นตา ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมายืนคอยสบตาเป็นคนแรกยามอายโรยแรง ขอเป็นแป้งเย็นๆหอมๆถ้ายอมใจหมดขอเป็นแป้งเย็นๆหอมๆถ้ายอมใจหมดขอเป็นคนที่ปรับทุกใจยามอายมนมองเป็นคือน้องใส่ของเหลือแสนเป็นคือแฟนและชุ่มใจย้ำจองย้ำคนท่องให้มองเป็นคือหมูหาทางสู้อยู่กับแห้งไอได้สู้ทางคอยเติมพลังให้ทางโทรจิตส่งไปสะกิดให้ไอมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หัวน้องข้างกายทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอายเด้อ ผาเชิญเอียงบ่ยานผาเชิญเอียงบ่ยานถ้าเฮามีการรักกันตลอดไปฝากใจท่านหมดไปนอนหุ่นข้างอายกอดได้ว่าทางเฮาฮักสองเฮาบ่ให้มีคนแย่งฮักสองเฮาบ่ต้องยานคนแย่ง เฮ็ดใจ แดงแดงไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ
ตีตีมานี่ตีตี
โอ้ย
บาด เสียงแหมเสียงยังเอาเสียงมาหลายแต่
เสียงหลายติพ่อแหลม
เสียงหลาย
เสียงหลาย
เออ
คนเสียงหลาย
เหลียแดกเลย
อ่ะเป็นไงเมื่อกี้อาจารย์เน่าว่าไปแล้ว
เรา